โอ้โหสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ShopperKung นะกลับมาต่อกับ God of War spin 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 <laughs> ไม่ลงแล้วนรกไม่เอา ก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะกับ God of War ภาคนี้ก็แหมสุดยอดนะฮะผมว่าเนี่ยคือประมาณ 70% ของในเรื่องแล้ว 80 เลยดีกว่า <laughs> จบแล้วนะใครที่ติดตามมานานก็จะได้ดูให้จบๆสักทีผมก็รีบให้จบแล้วเพราะผมจะเล่นเกมอื่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะ แล้วกูไปเดินอะไรแถวนี้เนี่ยโอเคไปกันต่อเลยครับตอนนี้เรากลับมาที่หน้ากรุงเอเธนนะตามที่เรา <coughs> ตกนรกหมกไหมกลายเป็นตอตะโก กิ้งม้วนหน้าไหลกระแทกเพิ่มความเร็ว มาอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวอย่าพึ่งเปลี่ยน skill ไว้รอก่อน ลบ ลบ เฮ้ยได้เว้ย ได้เว้ยเฮ้ยกดผิด อายเลยทีเดียวเอาไหมสามเหลี่ยม โอ้X เอาจิมสีเดียวเรียบร้อยเก็บไปหนึ่งตัวเรียบร้อยฮะ เอ้ยไม้เหรอ ไม่ <laughs> combo เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยฮะเก็บไปหนึ่งศพฮะโอ้โหยังรวดเร็วนะยังไม่ใช่ skill เลยไหมไม่ต้อง skill ไม่ต้อง ด้วยมือล้วนๆอุ้ย โดนเนาะเฮ้ยเกินไปแล้วมานี่ หลบปล่อยไข่หลบเสียบตูด ปีนเสียบหน้าเฮ้ยกดผิด เฮ้ยไปแล้ววันนี้ไปกดผิดอ่ะเลยก็เหรอ นี่เอาใหม่ สี่เหลี่ยมอ่ะ X นั่นแหละครับ <laughs> แหมกดผิดนิดหน่อยเองไม่หมดอีกมาเสย ปั่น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 หลายๆแบบด้วยกัน งงกันทุกคนมาเลื่อนขึ้นไปปั่นปั่นปั่น ลบ ลบไม่โดนสับ ล้มไปไอ้นี่ก่อนเสยอุ้ย ลบว้าวครับ ว้าวครับเองก่อนไอ้นี่ล้มไปเฮ้ยเสย โอ้ย ลบ ไม่โดนครับไม่ได้แดกครับเขาเรียก เฮ้ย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 อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บล็อกอุ้ย กันค้อนได้แต่กันลมไม่ได้ บล็อกเคาน์เตอร์มา เสยไม่ต้องกดแล้วโอ้ไม่ต้องกดปั่นปั่นอย่างเดียวเรียบร้อยเป็นไง กากว่ะ <laughs> ที่ก็ที่เดิมนะจำได้ไหมที่ว่าเราเอาไอ้ตรงรูปปั้นมาปิดไอ้ตรงฮาร์ปี้เห็นไหมฮะตรงเนี้ยแน่ๆเห็นไหม ที่เดิมนะตอนนี้เราวนกลับมาที่เดิมนะฮะ ก็คือเอาง่ายคือใกล้ใกล้จบละใกล้ใกล้ใกล้จบมากๆแม่ รอมานานเฮ้ยอะไรเฮ้ย บอกไปก่อน <laughs> ปิดฝาขวด ปิดฝาขวดเย้ ไหนอ๋อไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยได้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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งงกันทุกคนน่ะเจอท่านี้งงกันทุกคนอ้าว ตายโอ้โหดาบแรงมากอ่ะ เป็นฟ้าขวด โอ้ยไปทีเดี๋ยวโอ้โห มึงจะคูณ2ทำมะเขืออะไรเฮ้ย เฮ้ย จะเฮ้ยเฮ้ยเรากิ้ง ยะ โอ้ย เฮ้ยเกินไปแล้วไปส่งฮาเดสไป ไม่ทำอะไรแล้วจังหวะนี้สบายกูแล้ว ฮาเดสเก็บโมดอะดูดิไปนู่นหนูฮาเดสโอ้ย เร็วเกินฮาเดสเจ้านายเอ้ยอย่าบังทาง <laughs> ผมเดินไม่ได้มองไม่เห็นอะนั่นแหละ ท <laughs> หารฮาเดสมันบังนะเมื่อกี้มองไม่เห็นจริง โอเค เราเก็บเลือดดีกว่านะเมื่อกี้เสียเลือดเยอะไปหน่อยหนึ่ง เล่นไปหน่อยเล่นไปหน่อย ลุงนี้กด skill แต่แรกก็จบแล้วเนาะ ผมรีบเล่นยังไงให้จบเร็วๆมันจบแล้วเนี่ยสู่จุดจบแล้วมันไบโอซีอ่ะ บอกเคาน์เตอร์ระยะประชิดได้เว้ย เซยเอ้างงปันปันอุ้ยปัน โอ้ย นี่ อันนี้กินสนิเกิลหน่อยแล้วเฮ้ย ยอ อร่อยเลยทีเดียว <laughs> เลือดเต็มแล้วอ่ะ บล็อกเคาน์เตอร์ บล็อกอุ้ยบล็อกไม่ติด บล็อกเคาน์เตอร์มาสนิเกิลสนิเกิลหน่อยไหมมา แดกซะอร่อยเลยทีเดียว ขาวข้นหวานมัน โอเคมา up skill กันดีกว่า ที่บอกนะผมก็ up ตามน้องๆเขาออกมาผม up นี้ก็ได้ <laughs> คือมันไม่ใช้แล้วไง skill มันครบแล้วสำหรับผมมา3 skill นี่ติดครบแล้วดาบ โพไอโพไซดอนกับฮาเดครบแล้วอะ ที่เหลือมันไม่ได้ใช้อะนะ อ่าฮะโอเค up ไป up เร็ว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 10,000โคตรเยอะเลยอ่ะกินเยอะมากอ่ะถ้าไอแค่ดาบเล่มเดียวแม่ เอาไปก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะรู้สึก <laughs> ก็ไม่เสียฮะเพราะว่าอันหนึ่งคงไม่ได้ใช้เหมือนกันแหละบอกไว้ก่อนใช้อันเดียว อ่ะเร็ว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 เรียบร้อยเวล2เวล3นะฮะ เต็มแล้วเย้ ทีนี้ก็เหลือ2อันนี้นะฮะยังไม่เต็ม จริงมันมี achievement ให้อุ้ย ธนูปักเข่าโอ้โอ้โอ้ปักเข่าปักเข่าปักเข่าอ๋อปักเข่าอ๋อปักเข่าอ๋อมานี่ โอ้ย ปั่น นะ เก็บทีเดียวอยู่ครับปั่นทีเดียวอยู่ ยัง500อยู่เลยอ่ะเก็บได้ทีนิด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 หน่อย ตรงนี้ก็ที่เดียวนะจะได้ช่วยเรามาช่วยสาวที่นั่นน่ะจำได้ไหมช่วยโอราเคิลน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะ จำได้ไหม มีที่ save ดีมาก save ครับ ถึงแล้วไงก็ save หน่อย เอาเป็น อันนี้แล้วกัน เล่นผ่านไปแล้วก็คือทับ save เก่าไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้มีเจตนาจะเล่นอีกรอบหนึ่งไม่มีฮะถ้ามันไม่ถ้าไฟล์เกมไม่เสียผมไม่เล่นอีกรอบหรอกบอกไว้ก่อน ตรงนี้ก็ไม่มีของให้เก็บนะเพราะเก็บไปหมดแล้วนะเพราะว่ามันวนกลับมาที่เดิมนะ ไปเลยดีกว่า เอาเจ๊สวัสดี เคโทส
Kratos returned, but
เจ้ากลับมาแล้ว
too late.
แต่ช้าไปอะ
Ares has taken Athens.
เอเลียส ครอง เอเธนไปแล้ว
There is no more hope.
ไม่มีความหวังแล้ว
No hope.
ไม่มีความหวัง กล้าพูดยังไงว่าไม่มีความหวังวะ ซ้ำ เอาไม่ตายโถ You dare speak to me I am the only one hope กูเป็น hope กูเป็นความหวังเดียวของพวกมึงนะเว้ยรู้ไว้ซะ ตอนนี้ก็เก็บไปนะเพราะว่าข้างหน้านี่คือการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่นะท่านผู้ชม คงจบ part นี้แหละถ้าไม่ผิดอะไรนะน่าจะจบ part นี้แหละซึ่งผมจะ up skill นี้ <laughs> up ไปเลยครับมันเต็มแล้วมันเหลือ up ไป strong attack ใช้อันนั้นได้ มา เฮ้ยถึงแล้วท่านผู้ชม
Kratos had traversed the desert of lost souls,
เคโทสมาอยู่ที่หน้าจุดที่เขาเจอ
bested the deadly traps of Pandora's temple,
ที่เขาถูกขโมยแพนโดล่ามาที่นี่
and escaped Hades itself.
ต้องเจอกับข้างหน้า
There was but one task left.
เป็นศัตรูสิ่งเดียวที่เขา
Zeus!
มี
Do you see now what your son can do?
ซูด เห็น ปะ ว่ากูได้อะไรมา
You cast your favor on Athena,
แกเลือกอาทิตย์หน้าแต่เธอทำสู้ฉันไม่ได้
but her city lies in ruins before me.
หรอกอะไรเงี้ย
And now,
และตอนนี้
even Pandora's box is mine!
แม้แต่แพนโด ล่าบ็อกก็เป็นของฉัน แล้ว
Would you have me use it against Olympus itself?
ข้าจะใช้มันของโอลิมปัสเดี๋ยวนี้อะใครมาเอาเคโตส
Kratos returned even from the underworld.
มึงกลับมาจากนรกได้เดี๋ยวเหรอวะ
Is this the best you can do, Father?
นี่แล้วสิ่งที่แกทำเพื่อคิดว่าจะมาสู้ฉัน
You send a broken mortal to defeat me,
เอาแค่คนธรรมดามาแค่นี้เหรอ
the god of war?
พูดมากเอาไปแดก นี่แค่นี้แหละ โยนใส่โซ่ โซ่หลุดโซ่หลุดเนี่ย คือแอเรียสก็ต้องการจะเอากล่องแพนโดล่าเพื่อชนะซุสไงฮะแต่ว่าเหมือนกับท้าซุสว่าจะให้ส่งใครมา
After thousands of years, Pandora's box was finally opened.
สู้มันอะไรเงี้ย เห็นเคโตสมาอ้าวมึงส่งมาแค่นี้เหรออะไรเงี้ย
The power of the gods unleashed.
บอกกูจัดไป แปลงร่างขยายร่างอุลตร้าแมน <laughs> เซเว่น เซเว่น เซเว่น
You are still just a mortal.
แกก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น
Every bit as weak as the day you begged me to save your life.
แกไม่มีทางชนะเทพเจ้า สงครามอย่างข้าได้หรอก
I am not the same man you found that
ข้าไม่ใช่คนเดิมที่เจ้าสู้มาที่เจ้าผูกข้าแล้ว
The monster you've created has returned
ปีศาจที่เจ้าสร้างขึ้นกลับมาเพื่อฆ่า
to kill you.
แก
You have no idea what a true monster is, Kratos.
เท่ไหมเท่ ไหม แกจะต้องรู้แกไม่รู้หรอกว่าปีศาจที่จริงเป็นยังไงกูนี่แหละปีศาจ งอก งอกเจ็บหลัง คันหลังก็ไม่บอก มาแล้วฮะ มา
Your final
จบของเจ้าอยู่ที่นี่แล้วมาตัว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  เอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยหัวตีครึ่งหลอดโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวอย่าพึ่งเสกฮาเดสไปก่อนเอาฮาเดสไปกินก่อน ได้เลือดคืนมาแล้วดีดีดีเอามามาคืนมาคืนมาคืนมา โอ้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  โอ้ ไอเชี่ยแม่งตีแรงว่ะ <laughs> ยอมจริงเนี่ยผมตีโอ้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  อ๋อ เกินไปแล้วโกงโกงมากโกงเวอร์โกงโกงอะไรเดียคิดคำด่าไม่ออกเลย โกงไปไหมพี่ตีทีครึ่งหลอดนะโกงไปไหม ฮะอ้าวโหลดนานเลยโหลดนาน อ้าวกลับมาจุดเริ่มต้น โอเคผมไม่คุยเจแล้วผมขี้เกียจคุยกับเจแล้ว ปะโถเอ้ย มันไม่ดีตรงนั้นปะให้เราต้องมารีตรงนี้ใหม่ เปิดเข้าไป โอเคนะแผนใหม่เราจะไม่ใช้ skill ตั้งแต่แรกนะใช้พยายามใช้ skill โพไซดอนดีกว่านะเพราะว่า skill ฮาเดสช่วงนี้คือ skill ฮาเดสอะมันมีข้อดีที่พอใช้แล้วศัตรูแล้วมันจะตีให้เรื่อยๆไงแต่ว่าเราก็โดนตีด้วยถ้าเกิดใช้โพไซดอนเนี่ยเราเองจะไม่โดนตีนะฮะแต่ว่า ไอเราจะตีมันได้
Kratos had traversed the desert.
คามได้ไหมเนี่ย มา
To join your family, Spartan!
เออเออเออ ลบโอ้ย เออเออเออ เออชักชักชัก ชักดิชักชักดิชักดิชักงอลบอู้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  ลบ ลบครับไม่โดนครับ ลบอุ้ย เฮ้ยดาบกูยาวกว่าเว้ยบอกไว้ก่อน ชัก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 เจอชาชัก ลบไม่โดน ลบ ไม่โดน โอ้โอ้โอ้ เยอะเยอะเยอะ คือจำ step ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เล่นนานจำ step มันไม่ได้แล้ว เอาได้เลือดคืนแล้ว
Is that the best you can do?
คิดว่าได้แค่นี้กูเจ๋งกว่านั้นโว้ยกูปล่อย skill โกง โอ้โอ้โอ้โหปล่อยไฟนานซะเหลือเกินลบ ลบ โดนโดนโดนนี้โดนจุกจุงนี้จุงอุ้ย จุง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 สิจุงจุงเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลบไม่โดน มา ปไปฟ้า ขอเลือดคืนบ้างดิเฮ้ย โอ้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  เจอมันพุ่งชนทีหลาย combo มากเลยเนี่ย เฮ้ยได้เลือดคืนแล้วดีมาก หลบโอ้ย รัวซะเหลือเกินนะมึงเนี่ย ห่วยจะหลบยังไงวะเนี่ย ไม่โดน ไม่โดนไกลไปเนาะขัดไปไกลไปครับพี่ โอ้ เฮ้ยเอ้ย หลบอุ้ย หลบกูยังโดนอีกเหรอเนี่ย เอา มา หลบโอ้ย ยังโดนอีกโดนสะเก็ดอะหลบ หลบอุ้ยกิงผิดด้าน เฮ้ยเลือดมาเลือดมาเลือดมา โอ้โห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 ถึงตายเนี่ยถึงตายเนี่ยเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมทำงี้เวลาผมไปสู้ด่านสุดท้ายผมจะยากโอ้โหตีก๊อตได้ด้วย คือพระเจ้านะเว้ยพระเจ้านะเว้ย หมดแล้วงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว โอ้ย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  งานเข้าท่านผู้ชมงานเข้าแล้ว เดี๋ยวบาเรียกงานเข้า บล็อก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 ไปต้องบล็อกนะ ได้เวทคืนละได้เวทคืนละ เฮ้ยได้เลือดคืนได้เลือดคืนได้เลือดคืน อะไรเรียกอะไรพี่ เจ้าเจ้าโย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 โอ้โอ้โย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  หลบ ไม่โดนครับ เฮ้ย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 โอ้ย เอาไป เฮ้ยจุบ เฮ้ยชึบ กิ้งถูกทางแล้วไม่เป็นไร มานี่ อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โห หมดไปเยอะเลยอ่ะ หลบ หลบไม่ได้หลบเลยไม่โดน พอละมั้งพี่พอละมั้ง พอละมั้งพี่พอละมั้ง โอ้ย โอ้ยพอละมั้งพี่พอละมั้งพอละมั้งพี่พอละมั้งโอ้ย พี่พอละมั้งพี่พอละมั้งพอละมั้ง ขี้เกียจสู้แล้วนะจะตายเอานะพี่ อะไรอ่ะดู ไม่โกง โอ้โห โอ้ยโกงเหลือเกินนะมึงเนี่ย คือมันให้จังหวะจับอะเรากดคือจังหวะหลบมันน้อยนะจังหวะหลบจะน้อยมากเพราะมันตีเร็วมากแล้วตีแรงด้วย โอเคต้องวิ่งใหม่อีกรอบสักครู่ท่านผู้ชมสักครู่ สวัสดีเจ๊ เจ๊บอกเคโตสมารอบที่3แล้วนะเคโตสครับผม เก็บไปก่อนนะช่วงนี้ คือจริงถ้าเป็นแบบผมไม่อยากใช้ท่าไอ Rage of God นะเพราะว่า รู้สึกว่ามันต้องมาใช้ตอนสุดท้ายผมรู้สึกว่าใช้ตอนสุดท้ายจะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องตอนสุดท้ายอีกรอบนึง เราต้องใช้เรื่องก็ตอนนั้นดีกว่านะฮะตอนนี้ค่อนข้างจะ
Kratos had
ไม่ฟังแล้ว
To join your family, Spartan.
หลบอุ้ย หลบ ฟันท่าเนี้ยแล้วหลบง่ายหลบท่าเนี้ยหลบง่าย โอ้ย ยิงหลบ หลบฟันท่านี้หลบง่ายมึงฟันด้วยขวานนะกูหลบง่ายมึงจะฟันท่าอื่นนะเขาบอกอุ้ย ครึ่งหลอดแล้วอะ ฟันด้วยขวานนะหลบง่ายดีน่าดีมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหเลือดลดกระจึงเดียวอะ นี่กูสู้กับใครอยู่วะเนี่ย ได้เลือดคืนมาแล้วได้เลือดคืนมาบ้างละ ลบ เฉียดไป ลบท่านี้หลบง่ายฟันให้บ่อยนะพี่จะหลบง่ายๆ บล็อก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 ต้องบล็อกนะท่านี้รู้ละ บล็อกบล็อกปั่น อย่าปั่นสิกดผิดท่าเดี๋ยว หลบโอ้ยหลบไม่ทันเลยทีเดียว ตัน หลบเอาสิเอาสิ บล็อกโอ้โห ไปบล็อกไม่อยู่อ่ะบล็อกแล้วหลุดอ่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยหลบไม่โดน หลบ หลบอุ้ยอุ้ยหลบหลบก่อนมันตี โดนเลยกู ได้เลือดแล้วได้เลือดแล้วได้คืนแล้วได้คืนแล้ว โอ้ยไม่โดนโดนจังหวะเดียวเลยทีเดียว จะกันดิเฮ้ย กันแล้วกูตีไม่โดน มุมไม่ดีมุมไม่ดีเนี่ยมุมไม่ดีโอ้ย โอ้ยโอ้ย เนี่ยเล่นอะไรเอา สนุกไหมล่ะมึงอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยโยนมาเยอะแล้วไม่เอาไม่กิน มะเขือกูไม่กิน อุ้ยหลบ หลบแม่ไม่โดนฮะเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเล่นบ่อยดิเฮ้ยอย่าเล่นบ่อยดิท่าเนี้ยกูหลบยากนะเว้ย ฮึบ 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 ทิ้งเป็นวงกลมไว้นะ เฮ้ยได้มาแล้วได้คืนแล้วได้คืนแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ บล็อกบล็อกบล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกบล็อก หลบ หลบไม่โดนว่ะ ไม่โดน หลบเริ่มจับจังหวะตอนนั้นจับจังหวะแล้วเดี๋ยวขอสมาธิขอสมาธิ โอ้ย เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งแล้ว อะไรวะ เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยเออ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 เอาสิเอาสิมาเลยมาเลยเอ้ยเอ้ยเออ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  spark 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวเอ้ยเดี๋ยวโอ้ ไปหลบ ปัดมาไม่โดน รัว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  เฮ้ยอย่าเสียบ ไอเลือดเสียบได้อบ
Let the rage of the gods drive your blades, Kratos.
เรียบร้อย เฮ้ยผ่าน <laughs> เป็นความพยายามที่เหนือความคาดหมายจริง จ้าพลังคืนเต่า มหาเวทดูดาวเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ดูดาวดูดโอ้หลุดไปข้างเดียวเฮ้อ หลุด
I have taught you many ways to kill.
ข้ารู้หลายวิธีจะฆ่าเจ้าเคโตส
Flesh that burns, bones that break.
ที่ที่เจ้าจะรู้
But to break a man's spirit
ที่ที่ทำให้มนุษย์
is to truly destroy him.
เจอจิตวิญญาณ ขึ้น โอ้ลงมาแสลงเลย
Do you recognize this place, Spartan?
จำที่นี่ได้ไหม
The location of your greatest failure?
ที่ที่ทำให้เจ้ามีพลังที่แข็งแกร่งขึ้น
Perhaps there is a chance you can undo the deeds of the past.
นี่คืออีกครั้งนี่คือโอกาสที่เจ้าจะแก้ไข
The nightmares that had haunted Kratos for the past 10 years
อดีตที่เราเคยทำผิด ไว้ ที่นี่คือที่ที่เคโตสฆ่าลูกฆ่าเมียจำได้ไหม
had now taken form and substance.
เป็นโอกาสที่จะได้
His past stood before him.
ช่วยครอบครัวนะ ฮะ เหนื่อย คนเล่นกันเหนื่อยตอนนี้กินมา20 นาทีนะเดี๋ยวผมว่าอาจจะตัดคลิปนะฮะ เอ้ยทีบ
Kratos!
เคโตส
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Where are we?
เราอยู่ที่ไหน
By the gods,
โอ้พระเจ้า
can this be real?
มันเป็นจริงหรือนี่ มาแล้ว เคโตสตัวปลอม มาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเป็นตัวประกอบเฮ้ย มาแล้ว พ่อจ๋าช่วยหนูด้วย
Ares!
เอลิส
There is nothing you can put in my way to stop me!
ไม่มี สิ่งใดที่ทำให้ ข้ายอมแพ้ ได้
I will save my family!
ข้าจะปกป้องครอบครัวของข้า จัดไปครับปกป้องครอบครัวนะห้ามให้ครอบครัวตายนะ มามามา โอ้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 เอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ย ขอ ไอ้นั้นหน่อยขอเวทหน่อยไม่มีเวทเลย ไม่มีเวทเลยอย่าพึ่งไม่มีเวทเลยโอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ยเร่งแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยลูกเมียกูอย่ายุ่งลูกเมียกูอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับลูกเมียกู เมียกู เอ้ย เออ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 อย่ายุ่งไอ้เสียบ ไปฮาเดสจงปกป้องลูกเมียข้าเร็ว อือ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 ช่วงนี้ใช้คอมโบสั้นนะเพราะว่าจะได้ศัตรูเล่นไปเยอะๆลูกเมียกูเจ็บ เฮ้ยอย่าเพิ่งตีกูบ้างตีคนอื่นบ้างก็ได้ เฮ้ยอย่าตีลูกเมียกูอ้อ อ้อ ตัวเองจะตายแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้เฮ้ยยุ่งเหลือเกินในพวกนี้ โอ้ จะตายจริงผมจะตายแทนลูกเมียตอนนี้มา อ๋อ หลบ เออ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 โอ้ย ต้องปล่อยไฟฟ้าแกเดี๋ยวลูกเมียกูไป เลือดกูก็ไม่มี ทำกับกูได้นะพวกมึงเนี่ย ตัวกูเองแท้ๆ เออ โอ้ เออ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  เออกระเด็นไป เออเออเออ เออกระเด็นไป เออเออเออ เออกระเด็นไป เออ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  เออกระเด็นไปเอออย่าตีลูกกูอย่า เออ เออ โอ้ยลุมมากอ่ะ
I couldn't stop them.
อ๋อ
They were too strong.
เอือ โดนลุมฆ่าเอือเอือ <laughs> โอ้ยยากมากนะคือสู้เองก็ยากสู้กับตัวเองอะยากแล้วแต่ต้องปกป้องเมียด้วยยากขึ้นนะโอเค เดี๋ยวต่อ part หน้า part สุดท้ายแน่นอนโอเคเจอกันใหม่ part หน้าฮะจบแน่นอนโอเคสวัสดีครับผม